อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกมนะคะ Roblox เองกันอย่างใน map ที่มีชื่อว่า The Survival Game นะคะก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนั่นแหละไปเจอมานะคะเป็น map ใหม่ด้วย ซึ่งมันเป็นแนวที่แบบว่าเราชอบเล่นอยู่แล้วไงก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันให้ดูนะคะว่า map นี้เนี่ยเป็นแนวยังไงนั่นเองแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองนะ
อะฮิอะฮิอะ
อ่าใช่แล้วค่ะทุกคนเข้ามาอยู่กันใน map นี้เนาะ The Survival Game เป็นเกมที่เป็นแนวเอาชีวิตรอดที่น่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นดูนะคะว่าแบบนี้จะมีวิธีการเล่นอย่างไรแล้วมันจะสนุกหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมพร้อมกันเลยดีกว่านั่นเองนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองอ่าแต่ว่าก่อนจะเข้าไปชมกันเนาะก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะส่วนสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาจอย Discord เนี่ยก็สามารถกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description กับแบบไปที่ชุมชน YouTube ได้เลยนะคะสามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้อาจจะต้องงดใช้เสียงนะคะ ก็เลยมาอาจจะแปลกๆในคลิปก็ขออภัยด้วยละกัน โอเค ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมเป็น map ที่ภาพดูอลังการมากๆนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ด้วยคือมันฟรีเนาะเดี๋ยวเราลองดูซิว่ามันมีอะไรใหม่ จะมีเป็นพวกสำรวจอะไรแบบนี้ใช่ไหมโอเค โอ้โห น่าสนใจว่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเริ่มเล่น อ่ะ อย่างแรกเลยจะมีเป็นตัวละครนะคะ ให้เราเนี่ยทำการปรับแต่งสีผิว สีผม เอาเป็นสีอะไร facial hair color นี่คืออะไรวะ ผมแบบ ผมแบบ เอ่อ เชิงหนวดปะคล้ายๆกับหนวดปะอะไรแบบนั้น น่าใช่ ใช่ไหม น่าจะเป็นออกแนว อ่ะ จริงด้วย เป็นหนวดนั่นเอง ต่อไปเป็นทรงผมนะคะ ทรงผมก็คือมีหลากหลายทรงจัดๆแล้วเราจะเอาเป็นทรง เอ้ย ทรงนี้ก็โอเคอยู่นะ ผมหน้าม้าซะด้วย เอ่อ เอาทรงหน้าม้าได้แหละ ผมสั้นก็ได้ มา แล้วก็หน้าตาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเป็นหน้าตา ยิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเป็นหน้านี้ดีกว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เดี๋ยวเรา spawn ไปเลยละกัน มาลองดูซิวิธีการเล่นเป็นยังไง ขั้นแรกคือมันจะมีอะไรเนี่ย หิน เอ้หินเหรอ ถ้าเป็นตาม อุ้ย chicken this is a chicken ใช่ไหม ใช่ไหม chicken ไก่นี่เนื้อไก่สดๆนะครับ โอ้โห ได้ badge award ไอหินนี้เอามากระทบได้ต้นไม้จริงด้วยนะคะ เพราะว่าคนสมัยก่อนก็น่าจะใช้หินนั่นแหละกระทบพวกหินพวกไม้นะ โอเค ได้มาอุ้ยมีเบอร์รี่ให้เก็บทำไมแบบแนวสไตล์นี้มันดูคุ้นๆจังแฮะ เหมือนเคยเล่นเมื่อหลายปีที่แล้วนะจำไม่ได้ว่ามันชื่อ map อะไรอะแต่ว่าเดี๋ยวเก็บก่อน อุ้ยพุ่มก็ตีได้เหรอเนี่ย มาตีให้หมด berry bush นะคะ ได้อีลูกเบอร์รี่แน่นอน เก็บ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 โอเค แล้วเราก็ต้องไปสำรวจเกาะอื่นๆด้วยนะคะ ลองดูดิ มันมีอะไรเนี่ย มันมีปุ่มค่อนข้างเยอะเลยตรงทางด้านบนขวามือเนี่ยจะมีเป็นหลอดเลือดนะคะ แล้วก็หลอดค่าหิวนั่นเองนะคะ แล้วก็ปุ่มตัวที่มันเขาบอกเนี่ยกำลังสอนอยู่จะเป็นปุ่มตัว C อันนี้คือระบบ crafting menu นะคะ ก็สามารถทำการ อ๋อ เอามา craft ได้ สามารถทำไอ้นี้ได้กดค้าง สร้างเป็นค้อนนะคะ แล้วก็ใช้กด E inventory จะมีช่องกระเป๋าอยู่ กดใช้งาน อี คิว ตรงนี้ เอาไว้ที่ช่องสล็อตสอง มีอยู่ ห้า ช่องนะคะในตอนนี้ โอเค แล้วก็ปุ่มตัว V นี่คืออะไรเนี่ย เป็น skill mining ตัดต้นไม้นะคะ crafting แล้วก็อาหารหาทรัพยากร ตัว Q นี่คือระบบอาณาจักรนะคะ อุ้ย K Kingdom ได้ยังเนี่ย Customize Enter King Name เฮ้ย น่าสนใจว่ะ เฮ้ย แต่ว่ามันมีข้อมูลอะไรบอกเนี่ย เออ เราจะต้องมี between ระหว่าง สองถึงห้าสิบ character เป็นชื่อ อืม โอเค เดี๋ยวค่อยละกัน ปุ่มตัว T เป็นพวก game pass นะคะซื้อโทเค็นแล้วก็ระบบ rebirth ด้วย ถ้าเราสามารถ rebirth เนี่ยก็คือ level แล้วก็พวก skill เนี่ยจะตันอยู่ที่แค่ level ยี่สิบห้า อืม ถ้า rebirth เนี่ยก็คือจะ reset ทุกอย่างเลยนะ ส่วนระบบ rebirth เอาไว้ทำอะไรได้เหมือนจะสามารถอัพพวก skill perk ของเราได้นะคะ อืม โอ้มีหลาย skill ให้อัพเลย เดี๋ยวค่อยละกัน อันนี้มีเป็นเลขสองเป็นค้อน change building กดตรงนี้ไปที่เรือ สร้างเรือ โอ้ ไอค้อนนี่สามารถ craft ได้หลายอย่าง ตัว R เป็นการ rotate rotate โอเค กด shift อืม ถ้ากด shift จะเป็นหันไปอีกฝั่งหนึ่ง เอา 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 เออ ด้านนู้นละกัน ไป มีเรียบร้อย แล้วไงต่อ โอเค โอ้เรือปลดล็อกว่ะ ถ้าอัพอันใดอันหนึ่งก็คือ skill มันจะปลดล็อกไป อ๋อ โอเค อันนี้ก็คือเราอันนี้มาแล้ว กดเลขสองปิดไหนลองดูดิ ขึ้นเรือ นี่เป็นไง โคตรชิลเลยแต่มันยังมี chicken อยู่ว่ะ มันดีดิ เจ้าไก่ กดวิ่งไม่ได้แฮะ แบบนี้ไม่รู้กดปุ่มไหนฆ่าไก่ก่อนละกัน นี่ ส่วนเลขสองเนี่ย เราต้องกดเลขตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการเปลี่ยนว่าจะอัพอะไรอีก อันนี้เป็นพวกของตกแต่งนะคะ อันนี้เป็นพวกสิ่งก่อสร้าง structure คือพวกพวกการทำบ้านอะไรแบบนั้นอะแล้วก็อันนี้คือ เออโห น่าจะเป็นพวกบ้านปราสาทปะอาณาจักรอะไรแบบนั้นนะคุณผู้ชม คือเอาจริงคือมันมีระบบให้ทำเยอะมากอะแต่ก่อนอื่นแล้วเราขึ้นเรือไปเกาะอื่นดีกว่า ตอนนี้ก็คือไม่มีทรัพยากรอะไรละอู้ตรงนู้นมีอะไรแล้วนะว้าวกวาง ดูดิจะฆ่าได้ไหม มีเห็ดให้เก็บด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีถ้ำด้วย ชึบ อยู่ตรงนี้แหละ ขอลองเลยละกันนะ เราสามารถ stealth ได้ปะสวัสดีฮะ เอาจริงก็ไม่อยากฆ่าสัตว์หรอก เอาจริงอะเดี๋ยวลองกระทบหินดูก่อน นี่ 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 ต้องอัพไอ้นี่ว่ะ ไอระบบการ craft เขาเรียกว่าเป็นเอ่อ pickaxe pickaxe นะคะ อันนี้ wooden club นะคะ จะเป็นเจ้าตัวกระบองของคนสมัยก่อนอะที่จะชอบใช้ไอ้กระบองเนี้ยในการทุบตีนะ อันนี้ก็คือต้องใช้ใบตองแล้วก็เชือกด้วย ในการสร้างเชือกก็คือใช้ใบตองสองอันเนาะ เฮ้ย อ่าเพิ่ม damage สิบห้างั้นก็จัดมาดิครับ นี่ไง ได้มาแล้ว กดตัว E หยิบอาวุธมาสิ เอาไว้ที่ช่องซอสสาม นี่แหละ นี่เออ สวย มาลองดูนี่ นี่ฮะ ขอลองหน่อยละกันนะ เจ้ากวาง นี่ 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 เออ เออ เรียบร้อย เราได้เนื้อสัตว์มานะคะ แล้วก็หนังสัตว์ โอเคอันจริงก็ไม่ได้อยากฆ่านะ แต่ว่าเกมมันทำออกมาให้ทำอย่างนี้นะ อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวทุบพุ่ม ทุบข้าวได้ เออ โอเคเราสามารถเอาไอ้นี่ทุบได้ปะ ทุบไม่ได้ ต้องใช้หินทุบอย่างเดียวในตอนนี้เนาะ คือหินมันสามารถทำได้ทุกอย่างเลย โอเค เก็บมาให้หมดไหนดูซิเกาะอื่นตรงนู้นเนี่ยมันมีอยู่อีกนะคะคุณผู้ชมสำหรับตัวฝั่งนู้น ข้างบนนี้มีอะไรปะแต่เราขึ้นไปดูนี้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ระบบเอาจริงคือมันมีอะไรให้ทำเยอะมากๆ ถ้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์หลักนะคะ น่าจะสนุกกันแน่นอน แต่อันนี้คืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์คนเดียวนะ ก็เลยลองมาเล่นดูแล้วกันว่าระบบเกมมันควรจะเป็นแนวยังไงกันแน่นะ ในดูซิข้างบนนี้มันมีอะไรหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม เออ ตรงนี้เหรอเอาจริงคือตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยอะโอเค กระท่อมหินเปล่าๆได้ นี่ทุบหินนะฮะทุบหิน เอ้ยเดี๋ยวเราดูซิไอ้ระบบ craft ตรงนี้เนี่ยมันมีการสร้างพวกอาวุธไหม มันน่าจะต้องมีสิใช่ไหม production structure ไม่ใช่ เออน่าจะเป็น อันนี้ไม่น่าใช่นะ ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ควรจะเป็นอันนี้ crafting table ห้าไม้สองเชือกห้าไม้สองเชือกห้าไม้สองเชือกใช่ไหม เดี๋ยวนะต้องตัดต้นไม้ก่อน ต้นไม้ตอนนี้น่าจะหมดนะคะ นี่มาเลยมาเลยขอต้นไม้แจ่มๆหน่อยดีครับทุกคนสวย เดี๋ยวลองดูซิ สามารถ craft อะไรได้บ้าง ดูซิ craft เชือกสองอุ้ย อะไรเนี่ย two handle แล้วก็มีชามข้าว อันนี้คืออะไรอะ stones อืม เดี๋ยวค่อยละกัน แต่ก่อนอื่น บวกจำนวนตรงนี้เพื่อเป็นการ craft เรียบร้อยได้เชือกมาสองอัน แล้วก็ทำการกดอันนี้เพื่อเป็นการ crafting table ไม้ไม่พอ โอเค นี่ประมาณนี้ โอเค น่าจะหน้าไม้ครบแล้วแหละนะ ต้องกดที่อันนี้ก่อน เออ ระบบอาจจะยังงงๆอยู่ นี่ฮะ เดี๋ยวเราต้อง เอ๊ะ เราจะสร้างอาณาจักรไว้ตรงไหนดีอะตรงข้างบนนี่เหรอ ก็ ก็โอเคอยู่นะ เราสามารถย้ายอินตัว crafting table ได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน อืม เกาะเริ่มต้น เอาเกาะข้างบนนี้ดีกว่า รู้สึกว่าข้างบนนี้มันดูยิ่งใหญ่อลังการดีนะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างตรงข้างบนนี้เลย นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ถึงพื้นที่มันอาจจะเล็กแต่ก็ดูน่าจะโอเคสุดละ มันหมุนได้แค่นี้จริงเหรอเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร วางไว้ก่อน นี่ วางไปแล้ว ตัวเอเป็นการ craft นะคะ นี่ไง ต้องมาสร้างตรงนี้จริงด้วย จะมี hammer แล้วก็มี stone knife เป็นดาบนะคะ ดาบหิน แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องมีในส่วนของหนังสัตว์กับเชือกสี่อัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เรามีอะไรบ้างแล้วเนี่ย มีหนังสัตว์หนึ่งกับ อันนี้ที่ทำเชือก มันต้องการเชือกเท่าไหร่ ตัวต้องการเชือกสองสี่อัน โอเค ตัว C ค้าไปเลยสี่อัน นี่แหละ บิวเรียบร้อย แล้วก็ต้องไปฆ่าสัตว์อีกนะ โอเค เดี๋ยวเราไปฆ่าสัตว์กันอีกสักตัวหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม เอาจริงคือสัตว์มันน่าจะต้องมีระบบเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อสัตว์มันเกิดเรื่อยๆนี่หว่าก็มาดิเจ้ากวางเรียบร้อยขอบคุณสำหรับหนังสัตว์ด้วยแต่เราไปคราฟเป็นชุดเกราะนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะชุดเกราะอันแรกของเราที่เราจะมาทำเป็นหนังสัตว์นั่นเองก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะระบบแบบนี้ใครที่ชอบแนว survival แบบนี้เนี่ยแนะนำมาลองให้เล่นแบบนี้ดูนะมาเดี๋ยวเรามาลองฟาร์มกันเลยดีกว่าฮะนี่ชุดเกราะบวกห้าชุดเกราะเลยตัว E เอ่อชุดเกราะเราอยู่ไหนวะอ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกดค้างเนื้อสัตว์สี่อ๋อเราต้องอัพตรงนี้ออกอ๋อโอ้โหนอโอเคอัพไปเลยแล้วก็นี่ได้กางเกงมาอีกจัดมาอันนี้ helmet นะคะต้องการเชือกสองกับหนังสัตว์อีกหนึ่งโอเคเมื่อกี้เราไปบวกไงมันเลยต้องอัพเพิ่มนี่ชุดเกราะมาแล้วฮะ อี คิว ไปเลยแล้วก็กางเกงนี่ในดูชุดตัวเราดินี่โคตรเท่เป็นไงเท่จัดๆนะคะสำหรับตัวละครตอนนี้เนาะก็รีวิวไว้ประมาณนี้นะสำหรับ map ที่มีชื่อว่า The Survival Game นะคะเป็นอะไรที่น่าเล่นน่าสนุกลองมาเล่นกันได้นะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description ละกันส่วนคลิปวิดีโอนี้ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะแล้วก็ขออภัยในเรื่องของการใช้เสียงอาจจะเบานิดนึงนะคะมันก็เลยอาจจะแปลกๆในคลิปก็ขออภัยเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันส่วนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันนะคะเอาไว้เจอกันเนาะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม